แบโมสวัสดีครับคลิปเดียวเราจะมา เล่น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  จะมาสอนเพื่อนๆนะครับอธิษฐานรักษาโรคกันนะครับ ใครไม่อยากไปโรงพยาบาลนะครับใครไม่ชอบกินยานะครับแล้วก็ไม่สบายอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อังกฤษนะคะแล้วก็ มีอาการบางอย่างนะคะว่าเป็นคนไทยหลายๆคนน่าจะมีปัญหานะก็คือแพ้อากาศนะคะ จะคันทุกวันนะคะจะคันระคายเคืองผิว มันอาการคันมันรู้สึกมันนอนไม่หลับอ่ะมันคันอะ ก็แต่อาการนี้ไหม อาการแล้วมันคันมันน่ารำคาญมากอาการนี้นะคะแล้วก็เวลาคันเราก็จะเกาเกาจนถลอกเป็นแผล ขาลายแขนลายอะไรอย่างนี้นี่ก็คือผล ฝ่ายวิญญาณนะคะแล้วเราคิดว่า สิ่งเนี้ยมาจากมารซาตานนะ เราคิดว่าสิ่งนี้มาจากมารซาตานสิ่งไม่ดีมาจากมารซาตานสิ่งดีๆมาจากพระเจ้าสิ่งไม่ดีมาจากมารซาตานฉะนั้นเรากำลังจะต่อสู้กับมารซาตานนะคะเรากำลังจะต่อสู้กับโรคนี้ เราจะต่อสู้ทางจิตวิญญาณกับมันนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะ เพราะว่าฉันมีพระเจ้าฉันชนะพวกแกอยู่แล้วไอ้มารซาตานเตรียมตัวตายได้เลยเตรียมตัวไปนรกได้เลย เย่ เย่ ดูรู้ว่าทำอะไร โอ้ บัฟฟี่ เนื่องด้วยว่า บ้านเรามีเด็กนะคะ ลูกของเราเอง ดื้อๆ เราก็จะ สงสัยเรื่องงอนเราค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอ ไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้ คำอธิษฐานขอพระเจ้าทรงรักษาโรคนะคะ ให้ทุกคนอธิษฐานทุกวัน
พระเจ้าทรงรักษาโรคต่างๆในชีวิต
เวลาเราป่วยเวลาเราเป็นอะไรเราก็จะทำแบบนี้นะคะแล้วมันก็หาย โดยที่ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องเสียตังค์ ดีปะล่ะทุกคน
ขอให้พี่น้อง มีสมาธิ
เป็นคริสเตียนนี่ดีสุดๆเป็นลูกของพระเจ้านี่ดีที่สุด เรามีปัญหาเราก็จะบอกพ่อของเราเพราะว่าพ่อของเราใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์
อธิษฐาน
พ่อของเราคือพระเจ้าพระเยซูคริสต์นั่นเอง
ขอให้ท่าน อธิษฐานเผื่อผู้นั้นด้วยความรักความเมตตาเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่รักษาผู้คนที่เป็นทุกข์ ด้วยความรักความเมตตาและเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักษาโรคที่เจ็บป่วยอยู่ให้หายได้ด้วยความเชื่อ และเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอให้พี่น้องอธิษฐานตามข้าพเจ้า สรรเสริญพระบิดาผู้ทรงยิ่งใหญ่
สรรเสริญพระบิดาผู้ทรงยิ่งใหญ่
ขอพระองค์ทรงเจิมลูก ด้วยไฟ
ขอพระองค์ทรงเจิมลูกด้วยไฟด้วยฤทธิเดช
ในฤทธิเดช ฤทธานุภาพ
ฤทธานุภาพ
ของพระองค์ตอนนี้
ของพระองค์ตอนนี้
ขอพระองค์ทรงยกโทษ
ขอพระองค์ทรงยกโทษ
ความบาปของลูก
ความบาปของลูก
ในอดีตและปัจจุบัน
ในอดีตและปัจจุบัน
ให้หมดสิ้นไป
ให้หมดสิ้นไป
ให้จิตใจลูกบริสุทธิ์
ให้จิตใจลูกบริสุทธิ์
ชอบธรรมดังพระองค์
ชอบธรรมดังพระองค์
ขอทรงรักษาโรคต่างๆ
ขอทรงรักษาโรคต่างๆในร่างกายของลูก
ในร่างกายของลูก ให้หาย
ให้หายเป็นปกติ
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
หาย
หาย
เป็นปกติ
เป็นปกติอธิษฐานด้วยกันลูก
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
โรคต่างๆเชื้อโรคต่างๆขอให้หาย
โรคต่างๆทำมือด้วย เชื้อโรคต่างๆขอให้หาย
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ให้โรคต่างๆหมดไป
เชื้อโรคต่างๆหมดไป
ในร่างกายของลูก
ในร่างกายของลูก
ขอไฟฤทธิ์เดชของพระเยซู
ขอไฟฤทธิเดชขององค์พระเยซูคริสต์
แตะต้องร่างกายลูก
แตะต้องร่างกายลูก
เดชแห่งไฟ
ด้วยฤทธิเดชแห่งไฟ
ให้หาย
ให้หาย
ให้หมดไป
ให้หมดไป
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
ขอพระโลหิตพระเยซูคริสต์
ขอพระโลหิตองค์พระเยซูคริสต์
จิตวิญญาณลูก
จิตวิญญาณลูก
ร่างกายลูก
ร่างกายลูก
บริสุทธิ์ อยู่ใน พระคุณความรัก
อยู่ในพระคุณความรัก ของพระองค์
ขอให้โรคต่างๆในร่างกายลูก
ขอให้โรคต่างๆในร่างกายลูก
หายเป็นปกติ
หายเป็นปกติ
ขอไฟพระเยซูคริสต์แตะ
ขอไฟพระเยซูคริสต์
ต้องลูก
แตะต้องลูก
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 ขอสันติสุขของพระองค์
ขอสันติสุขของพระองค์
เติมลงมาในชีวิตของลูก ในใจลูก
ในใจลูก
ให้มีแต่ความรัก
ให้มีแต่ความรัก ความเมตตา
มีความสุข
มีความสุข
มีสันติสุข
มีสันติสุข
ในพระองค์
ในพระองค์ด้วยเถิด
ขอบคุณพระบิดาผู้ทรงเมตตา
ขอบคุณพระบิดาผู้ทรงเมตตา
ที่รักษา
ที่รักษา
ร่างกายให้หายเป็นปกติ
ให้หายเป็นปกติ
ลูกขอบพระคุณ
ลูกขอบพระคุณ
ด้วยความถ่อมใจ
ด้วยความถ่อมใจ
ในพระนาม
ในพระนาม
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
อาเมน
อาเมน จบแล้วจ้า
พี่น้องทำบ่อยๆวางมือที่จุดที่ท่านเป็นโรค วางมือบ่อยๆจนกว่าจะหาย
แล้วจ้า หายโรคแบบอัศจรรย์จ้า แบบไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องเสียตังค์สักบาทจ้า ลองไปทำตามกันดูนะจ้า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จ้า เพราะว่าพระเจ้ามีจริงจ้า
ไม่ว่าท่านจะอธิษฐานที่ใดก็ตามหากท่านมีความเชื่อก็จะหาย ขอพระเจ้าอวยพรท่านให้
จงเชื่อแล้วก็จะหาย
และ
ใส่ความเชื่อไปในใจของตัวเองเยอะๆนะคะ ฉันเชื่อว่าฉันจะหายโรคอย่างอัศจรรย์ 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 ฉันหายแล้ว ฉันหายแล้ว เย้เย้เย้ฉันหายแล้ว ฉันหายแล้ว ฉันหายแล้ว
Finding the right remortgage deal
ทำอะไรไปซื้อน้ำส้มป่ะ เราจะไปตลาดก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย thank you for watching
could save you more than you think.
ไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะ
Why not switch to an award-winning mortgage provider and see how much you could save?
ไปซื้อน้ำส้ม ไป ซื้อส้มนะ ไป buy go buy orange make juice you want make juice no yes
Visit hsbc.co.uk/switch or speak to an advisor over the phone.
yes.